ถามหนุ่มโสดเนี่ย ทุกคนชอบคุณมากเลย
อ๋อ
รู้สึกยังไง
จริงไม่ไม่คิดแบบนี้ก็มาตรงนี้เลยครับก็ตรงนี้ตอนนี้จริงๆ ขอบคุณมากครับแล้วก็ มีความสุขเยอะมากครับ
อ่า
มีความสุขมาก
งั้นเรามารู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นดีกว่าและสาวๆดับไฟได้ทุกเมื่อถ้าอยากทำอย่างนั้นนะ
You don't know 이 세상 그 누구보다 더 소중한데.
สวัสดีครับ ผมชื่อจอห์นจินซู อายุสามสิบห้าปีแล้วแล้วก็อาชีพยูทูบเบอร์ครับเป็นคนเกาหลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ทำ YouTube เกี่ยวกับแนะนำให้คนเกาหลีเกี่ยวกับเมืองไทยอาหารไทยชีวิตไทยเที่ยวที่ไหนชอบอาหารไทยมากชอบทุกอย่างครับชอบพิเศษ แกงส้มชาอมกุ้งครับเป็นคนกินเยอะมากพิซซ่า กินสองทานชอบกินบุฟเฟ่ต์ชอบมาก ปกติเวลาไป YouTube ไปร้านอาหาร local food ชอบ street food ถ้ามีตลาดใหม่ก็ต้องไปด้วย เวลาทำ YouTube ก็จะชวนผู้หญิงน้องสาว มา YouTube ด้วยกันไปคนเดียวก็เบื่อแล้วก็ไม่สนุกนะไม่สนุกวิดีโอครับถ้าเห็นผู้หญิงคนที่คนที่สวยหรือว่าน่ารัก ดี เอ็ม ไปชวน ไอ จี ครับแล้วก็ไปไทย YouTube ด้วย ตอนแรกส่ง ดี เอ็ม ทักครับ
จริงเหรอ
แล้วปกติคนเกาหลีไม่รู้ทักครับใช่ไหมพวกเขาตกใจแล้วก็สนใจด้วยเอ่อ รู้ได้ยังไง ก็เลยทักครับดีกว่าใช่ ดี เอ็ม ต้องการ มา YouTube ด้วยกันไม่ได้จีบนะ แค่ค่อยมีแค่ I miss you แต่ถ้า if I think we'll be close so close I don't meet her anymore ไม่เอาแฟนเจอที่ Tinder เจอที่ ดี เอ็ม อยากเจอตัวจริงมากกว่า คุยใน ดี เอ็ม ถ้ามีแฟน อยากทำ YouTube ด้วยกันครับเกี่ยวกับ ชีวิตของเราไปกินด้วยกัน อยากไปเที่ยวด้วยกัน ถึงสาวๆทุกคน เบื่อแล้วชาบู อยากเป็นของอยู่ได้ไหม อย่าปิดไฟนะครับ
ดับไฟไปหนึ่งคนเหลือยี่สิบเก้าคน
อืม
ให้เจเล่าดีกว่าว่า เจก็จะ ทัก ดี เอ็ม สาวๆไปใน ไอ จี เพื่อชวนมาทำคอนเทนต์ด้วยกัน
จี
ครับ
ไม่ได้จะจีบ
ไม่ไม่จีบครับ
แต่ใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าสนิทคุณจะไม่อยากคุยอีกเลย
ใช่ครับใช่
ทำไม
เพราะว่าอยากเจาะกันตัวจริง ถ้าเจาะเจาะเกี่ยวกับ ดี เอ็ม
อ่า
คิดว่า รู้สึก อ่าคืออะไรวะ ก็ not not serious
อ่าโอเค
อ่าไม่ไม่จริงจังไม่จริงใจเลย
อ่าโอเคโอเค
ครับ คิดคิดนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าอยากจะจีบใครเป็นแฟนก็อยากจะให้มันแบบจีบเป็นเรื่องเป็นราวแต่อันนี้คือชวนทำงานชวนไปถ่ายคลิปอะไร
อืม
ครับ
ต่างๆทำมานานหรือยัง
YouTube ทำหนึ่งปีแล้วครับ
หนึ่งปีหนึ่งปี
มียอด subscribe เท่าไหร่คะ
ตอนนี้สามหมื่นสองครับ
อ่าแล้วยอดวิวของเราคนส่วนใหญ่เป็นคนไทยดูหรือเกาหลีดู
สาม ส่วนใหญ่คนไทยเลยครับ
คนไทย
แต่ตอนแรกตอนแรกทำ YouTube เพื่อคนเกาหลี
อือฮึ
แนะนำที่ไทยแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่คนเกาคนไทยเลยครับ
คนไทยอื
ครับ
อืม
ม
ชอบกินมาก
ชอบมาก
ชอบอาหารไทย
ชอบอาหารไทยชอบมากกินทุกอย่างเลยครับ
อื ม
กินเคยกินอะไรแปลกๆไหม
อ๋อแมลงทอด
แมลง
แมลงทอด
แมลงทอด
ทอดก็แปลก
แมลงวันเคยกินหรือยังแมลงทอด
มันกินไม่ได้เออใครกินแมลงวันหรอกอืม
ไม่ได้ไม่ได้เหรอโอเค อ๋อชอบกินแต่แต่กินได้ลองกินอะไรแปลกๆ
กินแล้วชอบไหมแมลงทอดชอบไหม
ครับครับ ไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบแต่ลองแต่ชอบลองไปเรื่อยๆ
<laughs> แต่ลองกินได้ใช่ ครับ
เมนูที่ชอบคือแกงส้มชะอมกุ้ง
ครับแล้วก็ส้มตำปลาร้า
ฮะคุณกินปลาร้าได้ด้วยเหรอ
ลาบหมู ใช่ครับ
โอ้
ขอโทษนะฮะ ขอนิดนึงได้ไหมฮะเกลียดสายตาพิธีกรหญิงมากเลยฮะ
ฮะ อ่ะ
มันหวานเยิ้มไปหมดเลยรู้ตัวไหม
จริงปะ
มัน มันเกินไปอ่ะ
คุณชอบผู้หญิงไทยตรงไหน
ชอบผู้หญิงคนที่ ตัวเซ็กซี่
ตัวเซ็กซี่ เดี๋ยว ตัวอะไร
ของคุณต้องถกกระโปรงเพราะมันอยู่ตรงหัวเข่า
What
อ่าชอบตัวเซ็กซี่แล้วไงอีก
เซ็กซี่ตัวเล็กตัวสูงตัวอะไร
อ่าตัวสูงครับ
อ๋อ
ตัวสูง
พอแล้วไม่ต้องพูดเดี๋ยวมันปิดไฟ
นิสัยอ่ะนิสัย
เอานิสัยนิสัย
นิสัย ดูแล
ทุเรศนิสัยทุเรศ
ไม่ใช่ดูแล
อ๋อดูแล
ดูแล
ดูแลครอบครัวดีๆ
ดูแลครอบครัว
ครับ
รักครอบครัวอีเชอไม่ได้แล้วเพราะมันทะเลาะกับพ่อ
ดีๆ
คือหนูอะทะเลาะกับพ่อมาแล้วเขาหน้าเหมือนพ่อหนูมากเลยอะ
อ่า
เทปที่แล้วทะเลาะกับพ่อ
เชิญปิดไฟประชดพ่ออ่าเชิญอดละโอเค
ใช่ อืม
แล้วก็คนที่ชอบ หมาแมว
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 ครับ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
รักสัตว์รักสัตว์
อ๋
ครับ
อ่า
อ รักสัตว์หมายถึงอุ้มของคนอื่นไป
ไม่ใช่นะขโมยรักสัตว์เวลาเจอก็เฮ้ยมามามาแมวแมวแมวอย่างนี้น่ารักน่ารัก
รักสัตว์ไหม
รักสิที่
ดูแลครอบครัวไหม
โอ้โหที่สุดนี่รักสัตว์มากเลยนะแต่ก่อนอ่ะก็ยังเคยรักเลยนะ
<laughs>
แค่ไหนก็รักนะ
เออรักสัตว์จริงๆ <laughs> ชอบชอบอ่ะคุณมาเคลียร์กับพิธีกรหญิงเพื่อนคุณหน่อยนะครับ
ครับ ไปไปใหญ่แล้วครับ
ดี
ครับผม
เขาหมดไปเยอะด้วยฮะตอนนี้
โอเค เอาละคนเดียวที่ปิดไฟคือน้ำฝน
น้ำฝน
ทำไมล่ะน้ำฝน
ทำจังซี่ได้จังได
ดีทุกอย่างเลยค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย แต่คืออย่างหนึ่งคืออาชีพเราสวนทางกัน หนูเป็นพนักงานประจำซึ่งจะไปกับเขาไม่ได้แน่ๆ มันจะมีปัญหาตามมาแล้วหนูเป็นคนขี้หึงมาก
อืม
และยิ่งเขาหน้าตาดีด้วย <laughs> perfect ขนาดนี้ F ทรง เอฟ ซี เยอะแน่นอน หนูหนูรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ายิ่งห่างกันกว่าจะได้เจอกันอีกทีนึงเป็นเดือนหรือว่าสองสามอาทิตย์เจอกันทีอย่างเงี้ยจะลำบากในการสื่อสารและยิ่งด้วยด้านภาษาอะไรด้วยอะไร
สายตาที่แต้วมองไปยังน้ำฝนอารมณ์ประมาณว่าเรื่องของมึงไอ้ควาย มองแต้วแต้วมองน้ำฝนว่าปิดเลยควายเรื่องของมึงตัดไปหนึ่ง
เมย์ด้วยนะเมย์ก็มองน้ำฝน
เมย์ก็เลยดับไปเลยอีก ไปเลยนะดูพี่ใครนี่ดึงดึงแหลงค่ะ
ไม่ใช่แห่นะ
ตอนแรกนี่คุมยันไหปลาร้าเลยค่ะตอนนี้ดึงแหลง
พอเขาบอกชอบผู้หญิงเซ็กซี่ดึงลงเลย
ใช่เขาชอบผู้หญิงเซ็กซี่นาก็ดูเขาสิมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องให้ดับไฟก่อนแล้วเนี่ยวันนี้หนูใส่เสื้อมีรูใช่ไหมแต่ไม่ใช่รูธรรมดาเพราะว่าเป็นรูเยิบค่ะ
อ่า อ่า
Love you เขาขำเขามีใจ เดี๋ยวหนูทอดสะพานก่อนนะแป๊บนึง
โอเคอ่ะโอ้เดี๋ยวนะหลินปิง
ทำอะไรอ่ะ
โทษฮะคุณจะผสมเทียมวัวเหรอฮะ
ไม่เขาเป็นคนเกาหลีใช่ใช่ไหม
อ่า
แล้วเราทำอะไร
หนูอ่ะก็รับบทแม่ค้าขายกิมจิทำกิมจิให้ว่าที่สามีในอนาคตกิน
สภาพไม่เหมือนทำกิมจิเหมือนจะไปล้างห้องน้ำ
ไปล้างห้องน้ำ ล้างห้องน้ำต่อแล้วก็มาทำกิมจิใหม่
ผู้ชายเกาหลีด้วยแต่ยืนงงมึงใส่ถุงมือทำไมวะ มิ้น เธอเปิดไฟไว้เหมือนกัน
คำนี้แบบขอเรียกเขาได้ไหมอะ
อ่าเชิญ
ไอ้เต้า
ไอ้เต้า
อืมเวลาแบบเห็นผู้ชายน่ารักกุ๊กกิ๊กอะเราจะรู้สึกแบบอยากเรียกคำเดียวเลยไอ้เต้า เพราะมันน่ารักมากๆเลยอะ
อ่ะออยยังไงคนนี้
แพ้ตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าแล้วค่ะ
อืม
อยู่มองแรง
เรียกว่า ดียันเงาว่าอย่างนั้น
คือเห็นรอยสักที่มือเขาเห็นแค่มือก็แบบสั่นไปทั้งตัวแล้ว
อ่ะมายังไงคนนี้
อยากได้
เฮ้ยเขาทำ
มาห้าร้อย
เฮ้ย
กูดูรอยสักเฉยๆกูไม่ทันแตะเลยกูดูเฮ้ย
ติ๊กในบัญชีของเฮียว่าต้นหอมโดนหักเงินห้าร้อยโทษฐานแตะเนื้อต้องตัวผู้ชาย
เนี่ยกูโดนห้าร้อยเลยเนี่ย
แล้วเป็นพิธีกรไม่มืออาชีพเลยอ่ะมาเออทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมไม่ชวน
ทำไมอ่ะ คนละสองร้อยห้าสิบไปเร็ว
อ่ะมาถึงตรงนี้นอกจากน้ำฝนก็ยังมีสาวโสดยี่สิบเก้าคนที่ก็ไม่มีท่าที่จะดับไฟภาวนาว่าดู วี ที อาร์ ต่อไปแล้วพบว่าเขาเป็นฆาตกรโรคจิตเนี่ยจะมีคนดับไฟ
เหรอเราอาชญากรมาด้วยเหรอไม่มี
ฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นทั้งยี่สิบเก้าคนทำความรู้จักหนุ่มโสดคนนี้ให้มากขึ้นและดับไฟได้ทุกเมื่อนะ